สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวัฒน์ ปันเมือง ชื่อน็อต อายุ 13 ปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนเทศบาล 1 ทุ่งฟ้าบด เกิดวันที่ 16 เมษา 2550 ครับ วิชาที่ชอบว่ายน้ำ ไม่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ อาหารที่ชอบกินผัดกะเพรา อาหารที่ไม่ชอบ ลาบ งานอดิเรกคือทำอาหาร วาดรูป ว่ายน้ำ เล่นบอลครับ อาชีพที่ชอบ อยากเป็นช่างซ่อมรถ สัตว์เลี้ยงที่ชอบแมวกับสุนัข ชอบกินน้ำคาปูชิโน่ ผลไม้ที่ชอบทุเรียน กีฬาที่ชอบ ฟุตบอล ว่ายน้ำ และบาสครับ ของหวานที่ชอบ ทองหยอด ขนมชั้น และบัวลอยครับ ขอจบการนำเสนอตัวเองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ